เบนไม่ชอบผู้หญิงอ่ะเบนไม่ชอบผู้หญิงอ่ะ
ฮะ
เบนไม่ชอบผู้หญิง
ทำไมไม่ชอบผู้หญิง
เขาไม่ชอบผู้หญิงไง
ทำไมแล้วเองจะเป็น
เกย์
เป็นเกย์แล้วรู้เหรอว่าเกย์เขาเป็นยังไงอะแต่เองไม่เห็นมีทีท่ามีอาการออกสักนิด
อาจจะเป็นเกย์นี่ไง
เกย์รับเกย์รับ
จริงปะเนี่ยตูด
เองอยู่เป็นเกย์หื่นนะ
เก็บสบู่เก็บสบู่
อะชืบเฮ้ยจะเอ้ยสวัสดีแม่สาวน้อย
สวัสดีครับ
โจ้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ตามใจเธอ
ไม่ใช่ตามใจเธอตามใจป๊า
แน่นอน
ป๊าสั่งอะไรทำทำหมด
มันจะเป็นงานหาเงินรายได้สุดโหด
อืมสุดโหดของเจ้าตูดหมึก อ๋อเสียงคนเดินผ่านนะครับเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าก็คือว่าช่วงนี้นางปุ้มนะครับเขาจะค่อนข้างซีเรียส ยังไม่มายังไม่มาได้ <laughs> เขาอยู่ในห้อง เออเขาจะค่อนข้างซีเรียสไม่ใช่แบบไม่ใช่เรียสเด็ตั้งตั้งใจตั้งใจหาข้อมูลหาความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรของเขานั่นแหละผม
เรื่อง จริงจัง เรื่อง เกี่ยวกับงานใหม่
ใช่ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากเท่าไหร่ผมก็มีหน้าที่
แกล้ง
หลังบ้านแล้วก็แกล้งอย่างเดียวเลยนะครับเออแล้วทีเนี้ยเขามีหน้าที่หาเงินเขากำลังเครียดที่จะหาเงินอะไรกันนะแต่เราสองคนมีหน้าที่
แกล้ง
แกล้ง
แกล้งแกล้ง
ปั่นประสาทหาเรื่อง
ให้เครียดเข้าไปอีก
ให้เครียดเข้าไปอีก
เครียดเข้าไปอีก ให้หมดเบิดออกมาความเครียดจะได้หายหมดเลยง่ายๆเรากำลังช่วยเขาอยู่
เราจะมาหาเรื่องใส่หัวให้นางปุ้มกันนะครับทุกคนเออก็คือว่าคลิปนี้ผมจะให้เจ้าเบสนะครับไปบอกกับปุ้มว่าแม่ผมไม่อยากปิดบังแล้วผมอยากเป็นเกย์
ใช่
บอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เหยียดหรือว่าไม่ได้อะไรกับคนที่เป็นเกย์หรือว่าเป็นสาวสองเป็นทอมหรือว่าเป็นดี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้เฮ้ย
ใช่ ใช่ ไม่ไม่ได้เหยียดนะ
ใช่เพราะว่าเราคนละคนกันอยู่แล้วว่าเพื่อนผมก็เป็นทั้งทอมเป็นทั้งเกย์มีทั้ง เกย์เกย์ลุกเกย์รับเกย์ที่แต่งตัวเป็นผู้ชายหรือว่ากระเทยที่เป็นแต่งตัวเป็นผู้หญิงเยอะเพื่อนผมอ่ะใช่
นั่น เด็กก็มีเด็กก็มีเหมือนกัน
เพื่อนเบสก็มีนะครับทุกคนเราเท้าความก่อนนะครับว่าทำไมเราถึงอยากอยากแกล้งว่าทำไมพี่เบสเป็นเกย์นะครับก็คือว่านางปุ้มอ่ะเขามีความฝันไม่ใช่ความไม่ใช่ความฝันดิคือความ
ใช่ ความหวัง
ความหวังหวังดีให้ลูกมีชีวิตที่ดีแล้วก็แบบ
มีงานทำไว้
มีงานทำแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับทุกคน
สวัสดิการ
สวัสดิการดีอะไรดีทุกอย่างดีอยากให้ลูกมีอนาคตที่สดใสนะครับทุกคนก็คืออยากให้ลูกชายคนเนี้ยหัวแก้วหัวแหวนเนี่ยเป็นนายร้อยเออแบบว่า
ใช่
นะเป็นชายชาติทหารชาตรีอะไรประมาณนี้
ชายชาตรีอืมมีแต่ก้าง
กัง
ก้าง
ก็นั่นนะครับทุกคนคุณแม่เขาวาดฝันว่าอยากให้ลูกแบบว่าใส่ชุดในเครื่องแบบเนาะแล้วก็แบบ
ใช่หล่อ
บึกบึนโอ้ฮึบฮึบฮึบอะไรแบบเนี้ย เออแต่ถ้าแม่รู้ว่าลูกอะอยากเป็นเกย์คุณแม่จะใจสลายไหมคุณแม่จะหมดหวังไหมแม่จะรู้สึกยังไง
ๆจะเป็นยังไง
เออเราอยาก
อาการยังไง
เราอยากรู้เหมือนกัน
ใช่
ว่าคุณแม่นี่จะแบบ ฝันแบบปึ้มลงมาเลยหรือเปล่า
เอ
โอเคถ้านายปุ้มรู้ว่าลูกอยากเป็นเกย์
อือฮึ
ไม่ชอบผู้ชายแล้วไม่มองผู้หญิงแล้ว
ฮะ ไม่ไม่ชอบผู้ชาย
เออ เอ้ยชอบผู้ชายโอ้โหสลวนหมดแล้วเราจะรอนางปุ้มเข้าห้องน้ำนะครับแล้วเราก็เอากล้องไปตั้งแล้วเราก็มาดูกันว่าถ้านางปุ้มรู้ว่าลูกอยากเป็นเกย์ไม่ชอบผู้ชายแล้วจะมีอาการ
นั่นแหละ แบบไหนบ้าง
แบบไหนบ้าง
ยังไง
เออพูดเบาๆนะครับก่อนชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้
ผมสองคนด้วยนะครับ
สองคนพอนะโอเคบ๊ายบายชมคลิปกันเลย
go
เข้าล็อกเป๊ะเป๊ะ
ตั้งกล้องเสร็จแล้ว
ตั้งกล้องเสร็จแล้วครับ
แม่ดูแม่ดิแบบมานั่งในห้องแอร์คนเดียวอ่ะไม่ชวนเลย
โอเคพร้อมนะ
พร้อมแล้ว go
โอเคครับทุกคน ฝั่งนี้ก็แค่รอเหยื่อเหยื่อก็นั่งนี่แหละ
ใช่ เราเหยื่อตกเราเหยื่อเข้ามาดูดำ ว่าจะซ่อนเหรอ
เอออยู่นี่แหละ
Later.
อ่ะ โอ้ย
แม่
หืม
แม่
อะไร
พี่เมย์จะปรึกษา หันมานี่ก่อน
อะไรล่ะ
หันมานี่ก่อน
พูดมาสิพูดมาเลย
แม่จะได้ไหม
ด่าเรื่องอะไรเลยเองมีอะไรให้แม่ด่า
เดี๋ยวไม่ชอบผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวไม่ชอบผู้หญิงอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวไม่ชอบผู้หญิง
ทำไมไม่ชอบผู้หญิง
เขาไม่ชอบผู้หญิงไง
แล้วทำไมอ่ะ เป็นไรอ่ะ
ฮะ
เป็นไร ทำไมอ่ะทำไมไม่ชอบผู้หญิง
เบนรู้สึกว่าแบบไม่ชอบผู้หญิงอ่ะ
อ่ะแล้วทำไมไม่ชอบผู้หญิง เป็นไร เป็นกระเทยไง
ใช่
เอาดี
ไม่ชอบผู้ชาย
ๆอืมโกหก
ไม่โกหก
ไม่ใช่หรอก
เอาจริง
จริงหรอกถึงบอกโกหกอย่างเองไม่น่าจะชอบผู้ชายอ่ะแม่ไม่เคยเห็นเองบอกเองชอบผู้ชาย
เบนก็ไม่เคยบอกว่าเบนชอบผู้หญิง
จริงอันนี้อันนี้จริง มันมาบอกฉันเงินเกินแล้วแหละ ฉันก็เลยบอกว่ามาคุยกับเธอเธอสังเกตเวลาเวลาเราให้ ลูกเซลสาวดิปะบงปะแป้งสาวอย่างเงี้ย
พูดไปทั่ว
อ้าวแล้วลูกปะปะล่ะลูกก็ไม่ปะเวลาเราเซลให้อย่างเงี้ยลูกก็หันหน้าหนีมุดหนีอย่างเงี้ย
แล้วทำไม ทำไมแล้วเองจะเป็น
เกย์
เกย์แล้วรู้เหรอว่าเกย์เขาเป็นยังไงอ่ะ
ทั้งหัวใจ ที่มีก็เป็นสตรีนะ
แต่เองไม่เห็นมีทีท่ามีอาการออกสักนิด
อาจจะเป็นเกย์นี่ไง
เกย์รับเกย์รับ
<laughs> เกย์ลับ
ไม่ใช่เกย์
เกรับแล
เกย์ที่เป็นเกย์เป็นผู้ชายอ่ะ
ก็ได้เขาเรียกเกย์ลับเกย์เอ้ยเอ้ยเกย์ลับเป็นเป็นผู้หญิงใช่ไหม
เออ
เกย์เกย์คิงอย่างเงี้ยเหรอ
เกรับแล
เกย์
อะไรคือเกย์ลับเล
อะ เกรับไงเกรับแล
พูดไปทั่ว
ก็เกความลับอะ
เองเป็นจริงไม่ได้อย่ามาสรรหาพูดไปทั่ววุ้ยทำมาเป็น
อ้าวจริง ไม่ไม่ด่าใช่ไหม
อะไร
ไม่ได้ด่าไหมถ้าเป็นเป็นอะ เป็นเป็นจริงเนี่ย ก็เอเกอะ
แล้วทำไมแล้วรู้สึกว่าชอบผู้ชายหรือว่าไง
ใช่ครับมันกระชุ่มกระชวยหัวใจเวลาเจอผู้ชายหล่อกล้ามใหญ่ๆอะ
พูดเต็มปากเลยนะ
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไง
จริงปะเนี่ย
แม่
จริง
ไม่ใช่หรอกเองโกหก
ผมไม่ได้โกหก
แล้วมาคู่กันอย่างเงี้ยโกหก
มาคู่อะไรก็ลูกมาบอกฉัน
ใช่
ฉันก็เลยพามาบอกเธอ
ยายเบสเนี่ยนะเป็นเกย์อ่ะไม่เชื่อหรอก
อ้าว เกี่ยวกันเหรอ
จากคุณแม่
เกี่ยวกันเหรอ
จากคุณแม่
ไม่เชื่อหรอ
เกคิง
อ้าว คนเราบางทีกว่าจะรู้ตัวเนาะ
และและ ไม่ ไม่แล้วแล้วเองมีหมายตาหรือเปล่าแล้วในโรงเรียนมีบ้างปะ
มี
ชื่ออะไร
คุณครูทิโบ
โอ้ที่ไปพูดวันนั้นน่ะ ที่บอกว่ากล้ามใหญ่ๆอ่ะ
เออเราเห็นมันชอบพูดใจเกเรใจเกเรอ่ะ
<laughs>
ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอก
จริงไหมเนี่ยตูด
จริง
เอาแล้วเองจะเป็นนายร้อยล่ะไม่เป็นนายร้อย
ทหารก็เป็นเกย์ได้ในกรมมีแต่กล้ามใหญ่ๆ
นั่นเห็นไหม
จะไปกินอาหารในกรมเหรอ น่าเกลียด
จริงไหมเนี่ยตูด
เอ็งอยู่เป็นเกย์หื่นนะ
เก็บสบู่เก็บสบู่
อะชืบ เฮ้ยจะเอ้ยสวัสดีแม่สาวน้อย
อุ้ย เก็บสบู่ รู้เรื่องพวกนี้โอ้ น่ากลัว
เกย์คิงอะรู้จักป่ะแม่
สรรหาเวอร์
ซูเปอร์เกย์อะ
เขาอยากเป็นยอดมนุษย์ไง
แม่โอเคไหมเนี่ยแบบมันเกย์คิงราชาเกย์อะไรเนี่ย
พูดไปเรื่อย
เป็นเป็นราชาเกย์
เนี่ยอันนี้อันนี้ไม่จริงแล้วอันนี้ไม่จริงหรอก
อะไรจะไปกินถ่านในกรม จะไปกินไทยร้อย
โอ้ยน่ากลัว เอ็งเป็น เบสเอาดีๆเอ็งไม่ชอบผู้หญิงจริงเหรอเอามาคุยกันเป็นการเป็นงานนี่แม่ก็ไม่ได้ว่านะถ้าเองจะ
ใช่
แม่ก็ไม่ได้ติดอะไร
แบบชอบแบบ
แต่เองต้องสอบในเองต้องสอบในร้อยให้ติด
ลำ ได้เลยเพื่อกล้ามใหญ่
ไม่ใช่เพื่ออะไรนะ
เฮ้ยน่าเกลียดทุเรศ
ๆโอ้เบบี
อุ้ย อุ้ย ทุเรศ สรุปว่ากูจะได้ลูกสะใภ้เป็นผู้ชายใช่ไหมเนี่ย
ตั้งแต่มันฟังจากเธอเลยเธอบอกอยากได้ลูกผู้หญิงอยากได้ลูกผู้หญิงอ่ะ
เอา
เธอไปกรอกหูลูก
เอาอยากได้ลูกผู้หญิงก็คือลูกผู้หญิงที่เป็นคนใหม่อันนี้มันเป็นผู้ชายแล้ว
ทำไมก็ยังเป็นผู้ชายอยู่นะแบบ ชอบกล้ามกล้าม
โอ้มันจะเป็นเกย์รักเกย์ลูกก็ปล่อยเขาเถอะอยากเป็นอะไรก็ปล่อยเขาเถอะ
กล้ามไม่ใจ
เสียประสาท เชื่อ
เอ้า
ไม่หันมาคุยกันก่อนโอเคไหมเนี่ยไม่ได้แบบเป็นแบบสบายใจครับเข้าใจหนูเลยครับแม่ค่ะ
อะไร มันนงมันหนูอะไรจะทุบให้ตายเลยหนูตัวเนี้ย
หนูยักษ์
เดี๋ยวก็คุยกับลูกก่อนสิ
เฮ้ยมันโกหกไม่เป็นหรอก
นี่เม็ดอ่ะ
ก็นี่ไงมันถึงโกหกไม่เป็นมันก็เลยขอนี่ไง
ใช่
มันก็คงอึดอัดละมั้ง
เอาดีๆคุยจริงๆ
เป็นได้เป็นอย่างสบายใจ
จะได้เป็นอย่างสบายใจด้วย
yes ใช่แบบ กำชอบกามอ่ะ กาม
เองชอบกล้ามเองก็ไปปั้นกล้ามตัวเองให้มีสิ
ชอบกล้ามคุณครู
<laughs>
แม่โอเคไหมเนี่ยหนูจะได้สบายใจ หนูชอบผู้ชาย
ก่อนเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกว่ารัก
เอาดีๆดิเองเอาเป็นการเป็นงานนี้เองเอาจริงๆใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใช่มันจะได้เป็นผู้ชายแบบสบายใจ
เปย์ผู้ชายแบบสบายใจ
เอาเงินไหนมาเปย์
อย่า
เอาเออเอาเงินไหนมาเปย์ก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยตาย
หนูแบบไปแบบ อย่างนี้แหละ
เปย์ผู้ชายด้วย
ใช่
เห็นอนาคตแล้วล้มละลายแน่
แบบสบายใจ
เออ
มันจะเป็นเกย์คิงให้ได้เลย
เอาเอาเอาเถอะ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 แล้วแต่เหอะชีวิตเป็นของเองเป็นอะไรก็แล้วแต่เหอะ เอาตัวเองให้รอดก็พอเอาชีวิตให้รอดในโลกทุกวันนี้ก็พอแหละเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะ
Yes ใน
แล้วนายลงนายร้อยเนี่ยจะได้เป็นไหมเนี่ย
เราก็ได้จะกินทหารในกรมสักที Yeah
บ้าบอ
A few moments later.
โอ้ คุณแม่คือใจดีใช่วะแม่ไม่ปิดกั้นไม่อะไรลูกเลยเหรอฮะ
ไม่ต้องไปปิดกั้นมันเรื่องอะไรล่ะทุกวันนี้มันโลกมันไปไหนตอนไหนแล้วปิดกั้นมันเรื่องอะไรอ่ะ
โอ้โหคุณแม่นี่โอ้โห
โอ๊ย
ใจดีมากเลยนะเบสเนาะ
ใช่
คุณแม่แบบไม่ปิดกั้นไม่อะไรเลยเนาะ
ใช่ไม่ปิดกั้นเลย
คุณแม่ไม่ปิดกั้นเลยเนาะ แม่ไม่ปิดกั้นเลย
บอกแล้ว
คุณแม่ไม่มองเลยอ่ะ
มองอะไรกันดูดิ
ก็ดูสิสนใจอะไรที่ไหนขนาดคุยกับลูกเรื่องแบบว่ายังเล่นโทรศัพท์อยู่
ซีเรียส
ไม่ใช่เรื่องซีเรียสอะไรจะให้มันไม่เห็นจะซีเรียสเลยตลกเรื่อง
เลยอ่ะ
ฮะ
ตลกรู้แหละว่ามันไม่เป็นจริงหรอก แต่ถ้าจะเป็นก็ปล่อยมันเถอะไม่เคยว่าหรอกแล้วแต่เลี้ยงตัวเองให้รอดก็พอแค่นั้นแหละ
เลี้ยงผู้ชาย
หาเลี้ยงผู้ชายไม่คิดจะเลี้ยงแม่เลย ไอ้ลูกทัพพี
เลี้ยงไอ้ดำก็ได้
คุณแม่ดีเด่นเลยนะเนี่ย
ทำไม เอาแล้วเธอต้องเธอจะให้ฉันเป็นอะไร
ฉันอยากให้เธอเป็นบ้า อยากให้เธอเป็นประสาท
แล้วทำไมเธอต้องเป็นประสาทอ่ะ
เอาก็ไม่รู้อ่ะก็
ลูกฉันแค่เป็นแกไม่ได้ติดยาบ้า
แต่ก็จริงนะถ้าติดยาบ้านี่โดนเปี้ยเลยนะ
เออ เอออันนั้นแหละมึงโดนแน่เออ
แล้วมีคิดไหมว่าแบบเอ้ยลูกพูดแบบนี้ไม่จริงแน่เลยนึกว่าไง
คิด
เหรอ
แหมทำอย่างนี้จะคิดได้ไง
แม่เชื่อสนิทใจไปบอกเลย
ไม่มีทางไม่ไม่เชื่อสนิทใจหรอก
เออจริงเมื่อกี้เชื่อแน่นอน
ใช่
ไม่ใช่ไม่เชื่อหรอก
เชื่อหมดใจเลยอะ
เชื่อ
แล้วก็แค่แบบว่าไม่รู้ว่ามันพูดจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันก็แต่มันก็จริงมันไม่มันไม่ชอบแซวสาวแล้วมัน
ว่าเป็นเกย์คิงตัวจริง
เออจริง
ก็ ให้มันปะแป้งสาวมันก็ไม่ปะก็เลยแอบคิดว่าหรือว่ามันแบบชอบผู้ชายวะแล้วอีกอย่างหนึ่งไงเบสอ่ะมันแบบสเปคสาวสองอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
เออไม่รู้ว่าน่ามัน
อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ว่าบาปลูกนะ
โอ้แอคหล่อเลยกู
แอ๊กเลย
แต่แม่ก็ไม่ได้ติดหรอกนะวันหนึ่งจะพาแฟนที่เป็นแบบคุณแม่ขามาน่ะแม่ก็ยินดีต้อนรับ
เกย์
เอ้ยแต่ป๋าไม่ได้คิดให้นะไอ้นั่นอ่ะไอ้ที่บอกว่าเป็นกล้ามหรือว่าทหารอะไรอย่างเงี้ย
มันออกมาจากเส้นสมอง
อ๋อมันออกมาจากเบื้องลึก
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันออกมาจากแบบ ในใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันแบบมันคือแผนการที่เป็นคิดมาแบบเฉพาะหน้าแต่ว่าดุนสุด
เรื่องสด
โอ้โหของแท้เลยอะโอเค
เพื่อความเนียน
เบส
โอเค
คลิปนี้รู้สึกไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
ใช่แบบไม่ค่อยแบบบรรลุผลอะ
จะต้องจะต้องประสบความสำเร็จนะ ทำไมอยากโดนเพี้ยอย่างเงี้ยเหรอ
อยากเขาแบบ อย่างเงี้ย
คลิปนี้ก็ชิวๆนะครับทุกคน
แบบ ไม่ดูเลยเลยอะ
โอ้ยจะจาม
อยากโดนอะ
ใช่แบบอยากพูดแบบแบบแบบโซเชียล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 เจ
เออ
นี่หลบได้หลบได้นี่หลบได้แล้ว คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสองคนด้วยนะครับ
เออเป็นไงล่ะสองคน
นี่สามสองคนสามตัวเอ้ยสองคนหนึ่งตัว
สองคน อืม
yes บาย
บ๊ายบาย